ถ้าคุณอยากจะมีชีวิตที่พุ่งทะยานหรือประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น ข้อที่ 1 คุณจะต้องลดละเลิก ลองดูสิว่ามีอะไรที่มันล่ามขาเราไว้ไหม ที่มันไม่ทำให้เราก้าวไปข้างหน้า อะไรที่ถ่วงเราไว้ตลอดเวลา ทำอะไรก็ไม่สำเร็จ ให้คุณตัดโซ่ตรวนที่เท้าออก เพื่อที่จะได้ก้าวต่อไป ไม่ว่าจะเป็นการนอนตื่นสาย การผัดวันประกันพรุ่ง มองโลกในแง่ร้าย ดูถูกตัวเองว่าตัวเองนั้นไม่ได้มีความสามารถ หรือว่าการหลงตัวเองมากจนเกินไป การใช้จ่ายเกินตัว หรือแม้แต่การกินอาหารที่มันทำลายสุขภาพของเรา ถ้าเรดาร์ของเราตรวจพบได้ว่ามีอะไรที่มันฉุดรั้งไม่ว่าจะเป็นทั้งกายทั้งใจไม่ให้เคลื่อนไปข้างหน้า ก็ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่จะสลัดสิ่งเหล่านั้นออกไป คิดที่จะเดินทางไกล อย่าเอาสัมภาระไปมากมาย อยากขึ้นที่สูงที่มันยากๆ ก็อย่าแบกของหนักเกินไป อยากทำอะไรให้ประสบความสำเร็จให้ได้ ก็หยุดอะไรที่มันทำให้เราไม่ไปถึงที่หมายนั้น ข้อที่ 2 เริ่มทำ อะไรที่ดูว่าทำแล้วดี ถ้ายังไม่ได้ทำสักที ต่อไปนี้ก็ให้เริ่มทำ ถ้าไม่เคยออกกำลังกาย ก็ค่อยเริ่มจากการแกว่งขาสักวันละ 5-10 นาที ถ้าไม่เคยอ่านหนังสือดีๆมาตั้งนาน ก็เริ่มจากการอ่านสักวันละ 3-4 หน้าก็ยังดี ถ้าไม่เคยเก็บออม ก็เริ่มจากวันนี้ ทีละเล็กทีละน้อย ค่อยๆออมกันไป เริ่มทำสิ่งที่ดี ต่อให้มันเล็กน้อยแค่ไหน สุดท้ายก็จะได้ผลดีแน่นอน ความสำเร็จจะเล็กหรือว่าใหญ่ มันไม่มีวันเป็นไปได้ ถ้าเราใช้ชีวิตแบบเดิมๆ ก็คือการไม่เริ่มทำนั่นเอง ข้อ 3 คือการรักษาเอาไว้ ลองสำรวจดูชีวิตของตัวคุณทุกวันนี้นะคะว่า อะไรที่มันดีก็ให้รักษาเอาไว้ อย่างเช่น เป็นคนที่เห็นอกเห็นใจ ชอบช่วยเหลือคนอื่น มั่นใจในตัวเอง หรือว่าชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ มีแรงบันดาลใจ มีวินัยในการใช้ชีวิต สิ่งที่ดีเหล่านี้รักษาให้คงที่อยู่ต่อไปนะคะ แม้ว่าจะอยู่กับคนหรือว่าจะอยู่กับสิ่งแวดล้อมที่ไม่ได้เอื้ออำนวยก็ตาม อย่างเช่น อยู่กับคนที่ไม่เห็นอกเห็นใจ อยู่แบบตัวใครตัวมัน ก็พยายามทำดีมีน้ำใจให้ได้ อย่าไหลไปตามเขา ถ้าเราเปลี่ยนโลกหรือว่าเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้ ก็อย่ายอมให้ใครมาเปลี่ยนตัวเรา ข้อ 4 ทำให้ดีกว่าเดิม เมื่อรู้ว่าอะไรทำแล้วดี ก็ให้ทำต่อไป และก็คิดว่าจะทำยังไงให้สิ่งนั้นดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ ทำให้ดีกว่าเดิม ไม่ต้องมากมาย แค่ทำให้ดีกว่าเดิมวันละนิดชีวิตก็จะเปลี่ยนไปในทางที่ดี ถ้าเป็นครูก็หาวิธีสอนให้แปลกใหม่ตลอดเวลา ถ้าเป็นหมอก็พัฒนาการรักษาให้น่าเชื่อถือ ถ้าเป็นช่างก็พัฒนาฝีมือให้รุดหน้า นี่คือที่มาของคำว่ารักความก้าวหน้านะคะ ดีกว่าเฉื่อยชาอุดอู้อยู่ไปแบบวันๆ ถ้าอยากจะมีชีวิตที่ดี ให้คุณเลิกทำสิ่งต่อไปนี้นะคะ ข้อที่1ก็คือ เลิกคิดลบ เลิกพูดร้ายค่ะ การคิดลบ การมองโลกในแง่ร้าย มันจะกัดกร่อนจิตใจ ให้คุณนั้นไม่คิดที่จะทำอะไรใหม่ๆ เพราะว่ามองไปก็ไม่เห็นแง่ดีอะไรในสิ่งที่ตัวเองทำ และก็มองไม่เห็นความสำเร็จในบั้นปลาย ไม่มีทางเป็นไปได้ เดี๋ยวก็ต้องล้มเหลวอีกแน่นอน โอ้ยทำไปก็เสียเวลาเปล่า คนที่คิดลบยังสร้างมลพิษให้กับคนใกล้ตัว ใครอยู่ใกล้ในรัศมีก็พลอยแต่จะได้รับรังสีความทุกข์ไปด้วย ถ้าคุณมองปัญหาก็เห็นแต่ปัญหา ถ้าคุณมองหาทางออกก็จะได้เจอกับทางออกจนได้ มองด้านดีของชีวิตก็จะมีความสุขใจ มองเห็นแต่ด้านร้ายของชีวิต ใจเป็นทุกข์ สุขก็ไม่มี ข้อ2 เลิกเปรียบเทียบ บางคนเนี่ยขณะที่เดินไปข้างหน้า ก็จะคอยสอดสายตามองหาแต่คนอื่นว่าเขาจะเป็นยังไง พอเขาก้าวไปอยู่ข้างหน้า ก็ร้อนรนใจ พอเห็นเขาอยู่ข้างหลัง ก็ลิงโลดใจ พอเห็นเขาอยู่ข้างๆ ก็ทุกข์ใจ ว่าเขาเนี่ยอาจจะกลายเป็นคู่แข่งของเราก็ได้ในสักวันหนึ่ง ก็จะกลายเป็นเอาชีวิตของเราไปแขวนไว้กับชีวิตของคนอื่นอยู่ตลอดเวลา ถ้าอยากจะมีชีวิตใหม่ หยุดเปรียบเทียบชีวิตของเรากับชีวิตของใครสักที โฟกัสกับการพัฒนาตัวเองให้เต็มที่ เพราะชีวิตของเราจะดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่ตัวเรา ข้อ 3 เลิกอ้าง บางคนก็บอกว่าอายุน้อยเกินไป รอก่อนเดี๋ยวค่อยทำ บางคนก็บอกว่าอายุมากเกินไปทำไม่ได้หรอก ไม่ได้มีความรู้ที่จะไปทำ จะทำได้ยังไง ทำไม่ได้หรอก เพราะว่าไม่เคยทำมาก่อน คือบางคนเนี่ยหาข้ออ้างให้มากเข้าไว้ เพื่อที่จะได้สบายใจเวลาที่จะไม่ต้องทำอะไร ผลสุดท้ายก็คือว่าไม่ได้ทำสักที ต่อไปนี้นะคะ ตัดข้ออ้างทิ้งไปแล้วก็ทำแบบไม่มีข้ออ้างใดๆ ทำได้หรือไม่ได้ ก็ขอให้ลงมือทำ ทำได้ก็ได้ความสำเร็จมา ทำไม่สมปรารถนา ก็ยังได้ประสบการณ์ จะไปถึงเป้าหมายหรือไม่ อยู่ที่ก้าวออกไปหรือว่าไม่ก้าว หนึ่งก้าวที่ก้าวออกไปก็เท่ากับเราเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้น อยากจะมีชีวิตใหม่ อยากทำอะไร ก็ให้รีบลงมือทำนะคะ ข้อที่ 4 เลิกอยู่กับอดีต อะไรที่มันไม่ดีในอดีตหรือว่าที่ผ่านๆมาเนี่ย ถ้ามันไม่ดีก็ให้ทิ้งไป อย่าเอาติดตัวไปข้างหน้า สิ่งร้ายๆ เรื่องที่มันไม่ดี ก็เหมือนกับขยะปฏิกูล เหมือนกับของเสีย เขามีไว้ให้ทิ้งนะคะ คงไม่มีใครเก็บขยะใส่เต็มกระเป๋าแล้วเอาติดตัวไปไหนมาไหนตลอดเวลา อย่าเก็บความคิด ทัศนคติหรือประสบการณ์ที่มันไม่ดีเอาไว้นะคะ ถ้าอยากจะได้ชีวิตใหม่ ก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้อง set zero เพื่อที่จะได้เริ่มต้นกันใหม่ แล้วก็ก้าวออกไปเพื่อใช้ชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิมกัน ข้อ 5 เลิกเป็นเหยื่อ ทำไมถึงต้องเป็นเรา ฝ่าไฟแดงมาก็ตั้ง3คัน จับรถเราแค่คันเดียว จอดในที่ห้ามจอดก็ตั้งหลายคัน คันอื่นทำไมไม่ปรับ มาจับแต่รถของเราทำไม ทำไมถึงโชคร้ายจังเลย จงใจมาเกิดขึ้นกับเราคนเดียว ไม่มีใครเคยถามว่าเราเหนื่อยไหม จะไปไหวหรือเปล่า ไม่มีใครเคยห่วงใย เหมือนกับว่าเราถูกทิ้งไว้คนเดียว นี่คือความรู้สึกของคนที่ตกเป็นเหยื่อค่ะ คิดว่าตัวเองถูกกระทำโดยคนอื่น หรือว่าสถานการณ์ต่างๆอยู่ร่ำไป และก็ยังชอบโทษทุกสิ่งทุกอย่าง เวลาที่เดินชนโต๊ะก็โทษ ว่าใครเนี่ยเอาโต๊ะมาวางขวางเอาไว้เกะกะ ทั้งๆที่เราเองเป็นคนเดินชนมัน ถ้าอยากจะมีชีวิตใหม่ เลิกตกเป็นเหยื่อสักทีนะคะ โดยให้คิดว่า ข้อที่1เนี่ย ให้คิดว่าเรามีอำนาจมากพอที่จะสามารถแก้ปัญหาทุกอย่างในชีวิตได้ เพราะฉะนั้นอย่าโยนความผิดไปให้ใคร ถึงแม้ว่ามันจะเป็นความผิดของเขาก็ตาม เราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปแก้ไขอะไรได้ สุดท้ายก็ต้องตกเป็นเหยื่อเหมือนเดิม ข้อที่2 รับผิดชอบชีวิตของตัวเองให้เต็มที่ว่าเราเนี่ยสามารถลิขิตชีวิตของตัวเองได้ เราจะไม่ยอมเป็นเหยื่อของสถานการณ์ใดๆทั้งสิ้น และ 3 มองโลกในแง่ดีว่าทุกอย่างสามารถแก้ไขได้ ไม่ใช่ต้องยอมทนหรือว่ายอมจำนนเสมอไป ชีวิตจะก้าวไปข้างหน้าเมื่อเราสามารถควบคุมบังคับบัญชาชีวิตได้ ถ้าคิดว่าชีวิตต้องตกเป็นเหยื่ออยู่ร่ำไป แล้วเมื่อไหร่เราจะได้เป็นผู้ล่าฝันให้สักวันฝันเป็นจริงสักที ข้อ 6 เลิกกลัวความเปลี่ยนแปลง บางคนใช้ชีวิตปักหลักอยู่กับที่ไม่เคยย้ายไปไหนเลย มั่นคงยิ่งกว่าต้นไม้ยืนต้นซะอีก คิดว่าเคยอยู่มาได้ตั้งนาน ทำไมจะอยู่ต่อไปไม่ได้ล่ะ โดยหารู้ไหมว่าความรู้ความสามารถของเมื่อวานที่ทำให้มีทุกอย่างในวันนี้ได้ จะเอาความรู้ความสามารถของเมื่อวานที่มีมาใช้กับวันนี้อีก เพื่อที่ให้พรุ่งนี้ดีกว่าก็ไม่น่าเป็นไปได้นะคะ เมื่อโลกเปลี่ยนเราก็ต้องปรับ เมื่อโลกขยับเราก็ต้องเขยื้อนไป ต้นไม้ที่ลู่ลมจะไม่หักโค่นได้ง่ายๆ ส่วนต้นไม้ที่ต้านลม อาจจะล้มแบบถอนรากถอนโคนได้ ถ้าอยากจะมีชีวิตใหม่ เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ทันโลก บางทีเราก็เจ็บปวดบ้าง เพราะมีบางสิ่งที่ต้องหายไป แต่ก็เพื่อให้ได้สิ่งใหม่ที่ดีกว่าเข้ามาแทน ข้อ 7 เลิกใช้ชีวิตอยู่ไปวันๆ หายใจไปเรื่อยๆ พอหายใจเหนื่อยแล้วก็ค่อยมานอนพัก ใช้ชีวิตให้มันผ่านไปวันๆ ไม่มีอะไรใหม่ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เมื่อไม่ทำอะไรใหม่ ก็จะได้ชีวิตแบบเดิมๆ ลองหาเป้าหมายที่มันท้าทายดูนะคะ แล้วก็ลองไล่ล่าดูสิคะ หรือว่าลองหาแรงบันดาลใจใหม่ๆ ให้ลงมือทำ เพราะบางคนไม่ใช่ไม่อยากทำอะไรนะ แต่เพราะว่าตัวเองยังขาดเป้าหมายที่จะทำ และบางคนไม่ใช่ว่าทำอะไรไม่ได้เลยนะ แต่ยังขาดแรงบันดาลใจให้เริ่มต้นทำค่ะ ถ้าคุณอยากจะมีชีวิตใหม่ ลองกำหนดลองจดลงไปเลยนะคะว่าคุณเนี่ยจะทำอะไร จะลดน้ำหนักไหม จะลดให้ได้สักกี่กิโล จะลดให้ได้สัก5กิโลก็เขียนลงไป จะเก็บเงินให้ได้สัก 10% ของรายได้ หรือว่าจะเริ่มต้นออกกำลังกายอย่างจริงจัง หรือว่าเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ เพื่อที่จะหาเงินให้เข้ามาได้มากกว่าเดิม ถ้าตอนนี้เราใช้ชีวิตเหมือนเดิมเหมือนกับปีที่ผ่านๆมา แล้วจะมีประโยชน์อะไรคะ ปีหน้าก็ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมกับปีนี้ ต่อให้เรามีอายุถึง 80 ปี คิดว่าเราจะมีชีวิตแค่ปีเดียว แต่ซ้ำกัน 79 ครั้งเหมือนเดิม ปีนี้เอาใหม่ค่ะ เพื่อให้เป็นปีที่ดีที่สุดของคุณ อยากจะเปลี่ยนชีวิตให้เป็นชีวิตที่ดีกว่าเดิม ข้อที่ 1 เริ่มต้นเปลี่ยนที่คำบ่นของคุณ เป็นคำว่าขอบคุณนะคะ การตำหนิการประนามพร่ำบ่นถึงสิ่งที่ไม่พอใจ มันก็เหมือนกับเป็นการเพิ่มพลังงานให้กับสิ่งเหล่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการบ่นเรื่องเงินไม่พอใช้ มันก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำถึงความไม่พอดี ทำดีไม่ได้ดี ก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำถึงการไม่ได้ดี คิดพูดถึงแต่สิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ไม่ดี มันก็จะงอกเงยงอกงามอยู่ในความคิดและจิตใจของเรา ลองเปลี่ยนมาเป็นคำว่าขอบคุณ ขอบคุณสิ่งที่มี ขอบคุณสิ่งที่ได้ ไม่ว่ามันจะธรรมดาหรือว่ามันจะเล็กน้อยสักแค่ไหนก็ตาม ขอบคุณร่างกายของเราที่ไม่เคยเจ็บไม่เคยป่วย ขอบคุณอาหารทุกมื้อที่เราได้ทานเข้าไป ขอบคุณคนที่ให้กำลังใจ ขอบคุณที่เราอยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้ ยิ่งขอบคุณก็ยิ่งรู้ซึ้งถึงความโชคดี ความรู้สึกดีๆเหล่านี้มันก็จะดึงดูดสิ่งดีๆทั้งหลายเข้ามาในชีวิตของเราเช่นกัน ข้อที่2 อยู่ให้ไกลพวกที่สลายพลังงานเรา เมื่อเราอยู่ใกล้คนที่ชอบพูดหรือว่าคิดว่า ยาก เป็นไปไม่ได้ ทำไปก็เสียเวลา อยู่เฉยๆจะดีกว่า โลกนี้ไม่เคยมีอะไรดีสักอย่าง พลังกายพลังใจของเราก็จะถูกสลายไปแบบไม่รู้ตัว ยิ่งอยู่ใกล้คนแบบนี้นานๆ ก็ยิ่งมองไม่เห็นทางไป เพราะว่ามองไปทางไหนก็เจอแต่ปัญหามากกว่าคำตอบในชีวิต คนเรานะคะ ต้องการคนที่แวดล้อมที่ให้กำลังใจผลักดันตัวเราให้สูงขึ้น และก็ก้าวไปข้างหน้า เมื่อเจอพวกที่คิดลบมองโลกในแง่ร้าย ก็ไม่จำเป็นที่ต้องคิดไปแก้ไขพวกเขา ถ้าทำแบบนั้นจะไปแก้ไขพวกเขาก็จะมีแต่เสียเวลาเปล่าค่ะ ออกมาให้ห่างจะดีกว่านะคะ เพราะอยู่ใกล้คนแบบไหน เราก็จะกลายเป็นคนแบบนั้นได้ สักวันหนึ่งเราถ้าอยู่กับคนที่คิดลบ ก็ต้องคิดลบไปตามๆเขา เพราะถ้าเขาคิดลบแต่เราไม่คิดลบ มันก็ยากเนาะที่จะคบกันได้นาน ข้อที่ 3 พัฒนาทักษะใหม่ๆ ลองเลือกสรรทักษะอะไรสักอย่างนะคะ ที่ดูแล้วว่าถ้าเราทำได้มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราไปในทางที่ดีขึ้น อย่างเช่นทักษะการขาย ทักษะการพูด ทักษะการเขียน ทักษะของภาษาต่างประเทศ การซ่อมแซม การทำอาหาร หรือว่าการสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์อะไรสักอย่างขึ้นมา ซึ่งมันสามารถเพิ่มมูลค่า หารายได้ หรือว่าทำให้เป็นอาชีพ แล้วก็ให้เวลาใส่ความพยายามเข้าไป ฝึกฝนจนทำได้เก่งขึ้น ดีขึ้น และก็ชำนาญขึ้น เราก็จะกลายเป็นคนที่มี option เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งอย่าง แค่เรามี standard คนทั่วไปก็อยากจะได้ แต่ถ้าเรามี option เสริมเข้าไป เราก็จะเป็นคนที่ใครๆก็ต้องการ ข้อที่ 4 ตั้งใจทำอะไรก็ทำให้สำเร็จ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ขอให้ทุ่มสุดตัวไปเลยค่ะ ทำสุดตัวสุดหัวใจ ทำถ้าเกิดว่าไม่ได้ก็ไม่เลิกทำ ตัดนิสัยล้มเลิกอะไรง่ายๆ หรือว่าทำอะไรแบบครึ่งๆกลางๆออกไปสักที ลดน้ำหนักได้ 3 วัน หลังจากนั้นก็กินแบบจัดหนักจัดเต็ม หรือออมเงินไปได้ไม่เท่าไหร่ ก็เอาเงินออกมาใช้จนหมดเกลี้ยง หรือว่าลงเรียนอะไรสักอย่าง พอไปถึงครึ่งทางก็ล้มเลิกไม่เรียนต่อ เมื่อทำอะไรแบบไม่สนใจหรือว่าสู้ต่อไปแบบไม่สุดทางเนี่ย พอทำบ่อยๆเข้ามันก็จะกลายเป็นนิสัยที่เหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อ ทำไปนิดหน่อย พอเจอความลำบากก็ท้อ ทำไปหน่อย พอเจอปัญหาก็ทิ้ง ตั้งต้น ตั้งใจใหม่นะคะว่าต่อไปนี้ไม่ว่าจะทำอะไรจะไม่ยอมล้มเลิกอะไรง่ายๆเด็ดขาด ถ้าทำจะยืนหยัดจนกว่าจะเป็นคนสุดท้าย และจะทำจนกว่าจะทำได้ นั่นคือการสร้างนิสัยแห่งความสำเร็จ อยากจะเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง อยากจะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองอย่างแรกที่คุณจะต้องสนใจก็คือเรื่องของการเดินค่ะ คนที่ไม่เชื่อมั่นในตนเอง แต่ละก้าวที่เขาเดินไป มันจะมาจากใจที่ไม่มั่นคง จึงทำให้เดินเนี่ยเหมือนกับเดินไม่เต็มเท้า เท้าหลังคุ้มงอไหล่ห่อแล้วคอก็ตก แล้วก็เดินช้ากว่าปกติ เหมือนกับไม่แน่ใจว่าข้างหน้าจะต้องไปพบเจอกับอะไร วิธีการในการสร้างความมั่นใจก็คือเดินให้เต็มเท้า ก้าวอย่างมั่นคง ยืดอกยกไหล่ไปข้างหน้าเล็กน้อยนะคะ ยืดอกยกไหล่ไปข้างหน้าเล็กน้อย และก็ไม่ก้มหน้า เพื่อเป็นการแสดงออกว่าเราเนี่ยพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งที่เข้ามา และก็ปรับความเร็วของการเดินให้เร็วขึ้นอีกเล็กน้อยนะคะ ให้ดูเป็นการกระฉับกระเฉงว่องไว มันก็จะช่วยเพิ่มความมั่นใจได้มากยิ่งขึ้นค่ะ การเดินมันจะต้องเดินมาจากใจด้วยนะคะ ถ้าใจไม่ก้าว เท้าก็ไม่ก้าวออกไปเช่นกัน ข้อที่ 2 เรื่องของการพูด จะต้องพูดให้ช้าและก็พูดให้ชัดเจนด้วย บางคนเนี่ยพูดเร็วมากเลย จนบางทีก็ฟังไม่ทันนะคะ บางคนก็พูดรัวๆเลยอะจนฟังไม่ชัด หรือว่าพูดเร็วแบบติดๆขัดๆก็มี เหมือนกับรีบพูดไปหรือเปล่า หรือกลัวใครที่จะมาสงสัย กลัวว่าจะมีใครมาตั้งคำถาม ก็สาเหตุหนึ่งก็มาจากการติดนิสัยการพูดเร็วหรือว่าไม่มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองพูดค่ะ ใครที่พูดเร็ว พูดรัว ลองลดระดับการพูดให้ช้าลงนะคะ พูดให้ช้าแต่ชัดถ้อยชัดคำ มีจังหวะจะโคน มีเน้นคำ มีหยุดเว้นระยะเป็นช่วงๆ เพื่อให้คนฟังนั้นได้คิดตามได้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าพูดช้าจนน่ารำคาญ และก็ไม่ใช้ถ้อยคำที่ซ้ำซากมากจนเกินไป อย่างเช่น นะครับ นะครับ นะคะ นะคะ จริงไหม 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 ใช่ไหม จริงไหม จริงไหมคะ การพูดที่ดีนั้นนะคะ ไม่ใช่พูดให้ได้มากที่สุดในแต่ละนาที แต่มันคือการพูดที่ผู้ฟังเนี่ยเข้าใจเรื่องที่เราพูดออกไปได้ดีที่สุดนั่นเอง ข้อที่ 3 สร้างความสำเร็จเล็กๆ แค่คุณตื่นนอนตอนเช้า แล้วก็จัดเก็บที่นอนของคุณให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ก็เท่ากับว่าคุณได้สร้างความรู้สึกถึงความสำเร็จเล็กๆ ที่มันจะนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าของวันนั้นได้ ความสำเร็จใหญ่ๆ ก็มาจากการสะสมความสำเร็จเล็กๆ เข้าด้วยกัน อย่างเช่น บางคนอาจจะไม่ได้มีความมั่นใจที่จะไปนั่งกินข้าวคนเดียว ต้องไปกับเพื่อนกลุ่มใหญ่ๆนะคะ ตอนแรกเราอาจจะไปกับเพื่อนหลายคนก็ได้ แล้วก็ค่อยลดจำนวนคนลงจนสุดท้ายอาจจะเหลือเพื่อนแค่คนเดียวที่นั่งกินข้าวด้วยกัน แล้วก็ลองไปกินข้าวคนเดียวดูครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ ที่มันจะทำให้เราเนี่ยสร้างความมั่นใจ ทำให้ครั้งต่อไปเราสามารถทำเองได้ค่ะ ตึกหลังใหญ่ก็ยังมาจากอิฐเม็ดทรายก้อนเล็กๆสะสมกัน ความมั่นใจจากเล็กไปหาใหญ่ สุดท้ายเราก็จะมั่นใจในสิ่งที่เราได้ทำ ข้อที่ 4 การแต่งตัวค่ะ การแต่งตัวก็แต่งให้ดูดี คนส่วนใหญ่วัดอะไรจากสิ่งที่เขาเห็นนะคะ จึงไม่น่าแปลกใจเลยที่บางสถานที่ต้อนรับคนแต่งตัวดี กับคนที่แต่งตัวไม่ดีนั้นเขาต้อนรับแตกต่างกันมาก เพราะว่าการแต่งตัวเนี่ยมันส่งผลต่อความรู้สึกของคนที่มองมา และมันก็ส่งผลต่อสภาพจิตใจของคนแต่งได้เช่นกัน อย่างเช่น ถ้าเราสวมหมวกกันน็อกเต็มใบ แล้วก็เดินเข้าไปในร้านทองเนี่ย คิดว่าเจ้าของร้านทองเขาจะคิดยังไงคะ หรือว่าวันไหนที่เราใส่เสื้อผ้าเก่าๆโทรมๆ ในขณะที่คนอื่นเขาแต่งตัวดีกันหมด เราก็จะรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง แต่ถ้าวันไหนเราใส่เสื้อผ้าใหม่หรือว่าดูดี เราก็จะรู้สึกมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เสื้อผ้าที่เราใส่ ก็ยังทำให้สภาพร่างกายของเราสามารถเปลี่ยนไปด้วย ก็จะกลายเป็นอกผายไหล่ผึ่ง ไม่เชื่อก็ลองสังเกตดูนักเรียนนายร้อยดูนะคะ เสื้อผ้าที่เขาใส่เนี่ยมันก็จะส่งผลถึงจิตใจ มันจะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้คนใส่เนี่ยดูดี ข้อที่ 5 หาความรู้ค่ะ ยิ่งรู้ยิ่งมั่นใจ เพราะความรู้มันทำให้คนเนี่ยองอาจ เวลาที่ทำข้อสอบถ้าเรามีความรู้ในคำตอบเราก็จะมีความมั่นใจ เวลาทำงานถ้าเรามีความรู้ในงาน เราก็สามารถแก้ปัญหาในงานได้ เราก็จะเกิดความมั่นใจ ซึ่งตรงกันข้ามกับความไม่รู้ ถ้าเราไม่รู้ว่าเขาลงทุนกันยังไง เราก็ไม่มั่นใจในการลงทุน หรือว่าถ้าเราไปพูดบนเวที เราก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องของที่เราจะพูดเนี่ย เราก็จะไม่ได้มีความมั่นใจในตัวเอง ให้หาความรู้ในสิ่งที่เราไม่มั่นใจ ยิ่งรู้มากขึ้น ความมั่นใจก็จะเพิ่มขึ้นมา รู้น้อยนั้นเป็นภัย อย่าหยุดหาความรู้มาด้วยการคิดแบบไม่เข้าท่า โดยการคิดว่าตัวฉันเนี่ยรู้หมดแล้ว ถ้าคุณยังไม่ยอมรับที่จะมีความรับผิดชอบอย่างเต็มรูปแบบกับชีวิตของคุณ ก็ไม่ต้องมีปณิธานหรอก ไม่ต้องมีเป้าหมาย ไม่มีความฝันที่มันจะสามารถช่วยคุณได้ เพราะฉะนั้นคุณต้องรับผิดชอบชีวิตของตัวเองอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นความดี ความน่าเกลียด และก็รวมถึงความลำบาก คุณจะต้องยอมรับมันมา คุณต้องยอมรับทุกอย่าง ถ้าคุณอยากจะรับบทเป็นแพ้รับบาป และก็โทษทุกสิ่งทุกอย่างไปหมดเลย สิ่งแย่ๆที่มันเกิดขึ้น เราไปไม่ถึงจุดหมายก็เพราะว่าคนคนนี้ หรือเพราะว่าเหตุการณ์เหล่านี้ ถ้าคุณและใครอีกหลายๆคน เป็นคนประเภทที่มักจะชอบพูดแบบนี้ในชีวิต ก็จะไม่สามารถก้าวต่อไปได้ การรับผิดชอบไม่ได้หมายความว่าจะต้องยกเลิกการควบคุมชีวิตของตัวเอง แต่มันหมายความว่าเราจะต้องควบคุมชีวิตของตัวเอง มันหมายความว่าถ้ามีใครสักคนมาเหยียบย่ำเรา ถ้าสถานการณ์มันยังยื้อเราไว้ข้างหลัง มันจะทำให้เรามองเห็นในสิ่งที่มันเป็นไปได้ และเพื่อที่จะลงมือทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่สักอย่าง เพื่อที่จะกำจัดสิ่งแย่ๆในชีวิต นั่นก็หมายความว่า การยอมรับว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งแย่ๆ และสิ่งดีๆเหล่านั้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา มันก็เป็นส่วนหนึ่งของเราเช่นกัน ทุกๆอย่างที่เราผ่านมา ที่มันนำพาเรามาถึงจุดๆนี้ แทนที่จะมาบ่น แล้วก็คร่ำครวญในเรื่องที่มันผิดพลาดต่างๆนานา จงหาทางแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดให้ได้ อะไรคือสิ่งที่เราจะทำได้ในตอนนี้ อะไรคือสิ่งที่จะจัดการปัญหาที่มีได้ อะไรคือสิ่งที่เราจะทำได้ ที่จะสรรสร้างชีวิตแห่งความสำเร็จ สรรสร้างชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ อะไรคือสิ่งที่คนประสบความสำเร็จนั้นกำลังทำอยู่ ณ ตอนนี้และตัวเราเองจะเลียนแบบการกระทำของพวกเขาได้ยังไง เพื่อที่จะสะท้อนความสำเร็จของพวกเขาในชีวิตของเรา แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม สิ่งที่แน่ๆเลยก็คือ มันจะไม่มีความสำเร็จแน่นอน ถ้าเรายังรับบทเป็นผู้ถูกกระทำ ไม่มีมนุษย์คนไหนที่ได้ประสบความสำเร็จมาจากการโทษคนอื่น พวกเขาประสบความสำเร็จเพราะพวกเขาตั้งสมาธิกับสิ่งที่พวกเขากำลังทำอยู่ ณ ตอนนี้ต้องตั้งสมาธิกับสิ่งที่ทำอยู่เพื่อที่จะสร้างอนาคตที่ดีกว่า การยึดติดกับความแค้น และก็ความคิดลบในอดีตต่างๆ มันจะไม่สามารถทำให้คุณหลุดออกมาจากสถานการณ์ที่เสงเครงได้ และอะไรที่จะสามารถทำให้คุณออกมาจากสถานการณ์แบบนั้นได้ คำตอบนั้นก็แสนที่จะง่ายมาก เราจะต้องวางแผน ว่าคุณต้องการที่จะออกมาจากสถานการณ์นั้นยังไง และคุณต้องการที่จะไปถึงความสำเร็จยังไง จดและก็บันทึกเหตุผลของคุณลงบนกระดาษ เพื่อหาความหมายของคุณ แล้วก็บอกกับตัวเองเสมอว่า พอแล้วฉันพอแล้วกับการโทษคนอื่น ในปัญหาของตัวเองทั้งนั้น อดีตนั้นได้ผ่านไปแล้ว และเราไม่สามารถนำมันกลับมาได้ และเราก็จะไม่บ่น และก็จะไม่พูดถึงมันอีกต่อไป กัดฟันและก็ก้าวต่อไปในชีวิต เราจะทำทุกอย่างไม่ว่าจะยังไง ไม่ว่าเราจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม เมื่อสถานการณ์ที่แย่แบบนั้นมาถึง จงคิดไว้เสมอว่า ไม่ได้เกิดขึ้นกับเราคนเดียว มันเกิดขึ้นกับมนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้ เราจะต้องเรียนรู้ให้ได้ว่า เรามีโอกาสที่จะยอมรับความผิดนั้น หรือไม่ก็เล่นเป็นผู้เคราะห์ร้าย ที่ถูกกระทำ เราจะต้องรู้ว่าหนึ่งในทางนั้น ทางไหนที่เราเลือก และมันก็จะนำเราไปสู่ความสำเร็จ และทางไหนที่จะนำเราไปสู่ความทุกข์ ขอให้คุณเป็นคนเลือกความสำเร็จ จงเลือกที่จะแสดงตัวตน จงเลือกที่จะภูมิใจในชีวิตของตัวเอง จงภูมิใจ จงมั่นใจว่าเราคือคนที่คุมเกมนี้ และความรับผิดชอบนี่ก็คือสิ่งที่เราจะเลือก ชีวิตของเราจะต้องประสบความสำเร็จ เริ่มแล้วณตอนนี้ ที่พวกเราทุกคนสามารถมาอยู่ณจุดนี้ได้ ก็เป็นเพราะสิ่งที่พวกเราเลือกทั้งนั้น แต่ถ้าหากคุณไม่เชื่อ มันก็ไม่ได้หมายความว่าตัวคุณเองไม่ได้อยู่ในจุดที่คุณนั้นต้องการ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือการรับผิดชอบในสิ่งที่คุณเลือกเดี๋ยวนี้ เพราะคุณเองคือคนเดียวที่จะต้องรับผิดชอบชีวิตของตัวเอง และก็เป็นคนเดียวที่จะสามารถทำให้มันดีขึ้นกว่านี้ได้ แล้วก็แย่กว่าด้วย เช่นกัน ฉะนั้นจงเลิกเล่นเป็นผู้เคราะห์ร้ายได้แล้ว มันไม่ใช่ความผิดของใครเลย คุณไม่ได้อยู่ในจุดที่คุณเองนั้นอยากจะอยู่ มันคือความผิดของคุณเอง ในเมื่อคุณรู้แบบนั้นแล้วอะ แล้วคุณก็ต้องรับผิดชอบตัวเองสักที รับผิดชอบชีวิตของตัวเองอย่างเต็มที่ได้แล้ว คุณก็จะได้ไม่ถูกควบคุมโดยมันอีกต่อไป จงต่อสู้กับสิ่งที่กำลังจะเข้ามา และก็เป็นคนที่กำกับประสบการณ์ชีวิตของตัวเอง คุณสามารถออกแบบมันได้ว่าอยากจะให้ชีวิตของคุณนั้นออกมาเป็นแบบไหน ขอให้คุณก้าวต่อไป และประสบความสำเร็จในแบบที่คุณนั้นเลือกเอง ทุกๆคนนั้นก็ต้องการรางวัล แต่มีน้อยคนนักที่รักการปฏิบัติ ทุกๆคนต้องการที่จะเป็นแชมป์ในสิ่งที่ตัวเองนั้นเป็น และก็ทำอยู่ แต่ก็มีน้อยคนนักที่พยายามเข้าใกล้คำว่าแชมป์ ไม่ว่าใครก็ต้องการที่จะไขว่คว้าถ้วยรางวัล และก็ออกมาว่าในที่สุด ฉันทำมันได้สักที แต่ก็มีน้อยคนนะที่เต็มใจที่จะทุ่มเท แล้วก็ทำมันให้เป็นจริง เราควรที่จะเปลี่ยนความคิดของเรา เราควรที่จะเริ่มรักการปฏิบัติเพื่อสิ่งที่เราต้องการได้แล้วนะคะ เราไม่ควรที่จะเอาแต่ขอร้องฟ้าดินถึงสิ่งที่เราต้องการมากกว่าการลงมือทำเพื่อมัน ความคาดหวังของเราไม่ควรเกินความพยายามของเราเลยค่ะ ผู้คนมากมาย พวกเขาเอาแต่ขอ แต่ไม่ยอมลงมือทำสักที แต่สิ่งที่ตลกมากที่สุดก็คือ ชีวิตมีวิธีที่แปลกมากในการทดสอบพวกเราทุกคน เพื่อให้เห็นว่าสิ่งที่เราคิดว่าเราต้องการมันนั้นดีหรือว่าร้ายแค่ไหน และอะไรคือสิ่งที่เราต้องการจริงๆ มันจะเป็นยังไงถ้าเกิดว่าเรารู้สึกหมดแรงขึ้นมากลางทาง มันจะเป็นยังไง ถ้าเกิดคุณเลือกที่จะยอมแพ้ ยอมแพ้กับร่างกาย ยอมให้กับความรู้สึก จากนั้นยังไงต่อ ผู้คนหลายคนก็เริ่มเสียความกล้าไปด้วยเหตุนี้ และความเครียดก็จะเริ่มเข้าครอบงำ จนเราไม่อยากที่จะทำอะไรต่อไป แต่ทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปถ้าพวกเราทุกคนเอาคำว่าล้มเลิกออกจากพจนานุกรมของตัวเองซะ เอามันออกไปเลย คุณจะร้องไห้หนักแค่ไหน ก็เอาเลย เอาให้เต็มที่ เอาออกมาให้หมด ถ้าคุณอยากจะพัก ก็เอาเลยสิ พักให้เต็มที่เลย เติมพลังให้สุด แล้วก็กลับมาลุยต่อ เพราะว่าสิ่งที่น่าเสียดายที่สุดก็คือการล้มเลิก ถ้าเราต้องการบางสิ่งบางอย่างก็จงอย่าเริ่มนับการสูญเสีย ถ้าเราต้องการบางสิ่งบางอย่าง ก็จงอย่าเริ่มนับการสูญเสีย เพราะเมื่อเราเริ่มนับในสิ่งที่เราจะต้องเสียไปเมื่อไหร่ เราก็จะรู้ว่าเราจะต้องสละอะไรไปบ้าง และพวกเราก็จะยอมแพ้มันไป ขอให้ทุกคนตระหนักถึงข้อนี้นะคะ ยอมเสียได้ก็เสียซะ ถ้าอยากสอบได้คะแนนดีๆ ก็จงเล่าเรียนศึกษาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ พยายามให้ถึงที่สุด เอาให้เต็มที่ไปเลย ถ้ารู้สึกว่าการงานนั้นไม่ขยับไปไหน ก็เอาให้มันเต็มที่จนกว่าคุณจะได้เลื่อนขั้นไปเลย เมื่อเรามาถึงจุดหนึ่งที่เราไม่ได้นับสิ่งที่เราจะต้องเสียไป เราก็จะลงมือทำเพื่อให้ได้สิ่งที่เรานั้นต้องการ จงนำพาตัวของคุณให้อยู่ในจุดที่ไม่สามารถถอยกลับได้แล้ว ในจุดที่คุณจะต้องยอมจำนนพ่ายแพ้กับสิ่งที่เข้ามา หรือจะต่อสู้กับมัน จะยอมจมอยู่ตรงนี้หรือว่าจะเดินต่อไป แต่ถ้าคุณตัดสินใจถูกต้อง สิ่งที่ควรจะได้รับก็จะเป็นการรับรู้ถึงว่าตัวเองนั้นมีความเข้มแข็งมากกว่าที่ตัวเองคิด ลองมองไปในอนาคต และก็ตัดสินดูว่า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราจะมองทุกมิติของชีวิตตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นด้านจิตใจ ความรู้สึก และจิตวิญญาณ เราจะทำทุกอย่างที่เราสามารถทำได้เมื่อคุณจากไป คุณจะทิ้งอะไรเอาไว้บ้าง มรดกของคุณคืออะไร คุณสู้เพื่ออะไร คุณบอกว่าตัวเองนั้นจะเป็นแชมป์ แต่คุณได้ทำตัวเหมือนคนที่เป็นแชมป์หรือเปล่า ต่อสู้ได้เหมือนคนที่เป็นแชมป์จะทำหรือเปล่า ความคิดของคุณนั้นเป็นเหมือนคนที่เป็นแชมป์เขาทำหรือเปล่า โลกของเราจะตอบกลับทุกคนที่ไม่ยอมรับการปฏิเสธ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิง ผู้ชาย ไม่ว่าจะเป็นใครหน้าไหนก็ตาม คุณต้องรวบรวมความกล้ามากพอที่จะเผชิญหน้ากับความผิดหวัง เผชิญหน้ากับการที่ไม่มีใครหนุนหลัง ไม่มีการสนับสนุนใดๆ เผชิญหน้ากับคำถามที่มีกับตัวเอง เผชิญหน้ากับการที่ถูกปฏิเสธซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ก็ยังเลือกที่จะไม่ยอมแพ้จนกว่าชีวิตจะสั่งให้ยอมแพ้ ไม่มีสิ่งไหนที่ชีวิตสามารถต่อต้านความมุ่งมั่นแบบนี้ได้ ขอให้คุณมีความมุ่งมั่น แล้วก็ไปต่อสู้กับทุกสิ่งที่เข้ามา ขอให้คุณเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความมุ่งมั่นที่เต็มเปี่ยม